ตอนที่ 15 หลวงปู่ชอบฐานสโมพยากรณ์สงครามโลกครั้งที่ 3 โดยพระอาจารย์วีรศักดิ์หรือครูบากล้วยลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดได้กล่าวไว้ในวันที่ 27 ตุลาคม 2566 สรุปประเด็นหัวข้อเป็นได้ดังนี้ 1 หลวงปู่ชอบฐานสโมได้กล่าวไว้ในคราวที่ท่านได้เดินทางมาโปรดโยมที่ประเทศสหรัฐอเมริการาวปีพ.ศ. 2534 2 หลวงปู่ชอบฐานสโมได้กล่าวไว้กับลูกศิษย์ที่อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาว่าให้ขายที่อยู่อาศัยที่อยู่ใกล้กับตึกเวอร์เทรดทั้งสองให้ไปหาที่อยู่ที่อื่นที่ไกลกว่า เพราะอีกไม่นานตึกเวอร์เทรดทั้งสองจะถูกชนด้วยเครื่องบินจากลัทธิก่อการร้ายซึ่งเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นจริง 3. ในอนาคตซึ่งน่าจะเป็นตอนเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 เมืองแมนฮัตตั้นจะจมน้ำ 4. หลวงปู่ชอบฐานสโมได้กล่าวไว้ว่า กลุ่มประเทศอาหรับในตะวันออกกลางที่มีรัสเซียและประเทศจีนเข้าร่วมด้วยจะรวมตัวกันต่อสู้กับประเทศอเมริกาและประเทศอังกฤษโลกจะแยกการสู้รบกันออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายตะวันตกกับฝ่ายตะวันออก 5. หลวงปู่ชอบฐานสโมได้กล่าวไว้ว่าการต่อสู้เป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 จะหนักมากกว่าที่เคยเกิดจะกินเวลานาน 8 เดือนจะจบลงด้วยการใช้อาวุธนิวเคลียร์ผลของการใช้อาวุธนิวเคลียร์และผลจากการทำสงครามโลกครั้งที่ 3 นี้จะมีผลต่อเนื่องนานราว 10 ปี 6. หลวงปู่ชอบฐานสโมได้กล่าวไว้ว่าผลกระทบจากการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในสงครามโลกครั้งที่ 3 จะทำให้แกนโลกเกิดการเอียงตัว จะทำให้แหล่งน้ำมันจากตะวันออกกลางจะไหลมารวมตัวกันที่ฝั่งอ่าวไทย จะทำให้ประเทศไทยมีทรัพยากรพลังงานน้ำมันที่อุดมสมบูรณ์ 7. หลวงปู่ชอบฐานสโมได้กล่าวไว้ว่าประเทศไทยลาวเขมรเวียดนามพม่าจะไม่ถูกระเบิดนิวเคลียร์เพราะไม่เป็นสนามรบของสงครามโลกครั้งที่ 3 นอกจากนั้นลมจะพัดไล่อากาศที่เป็นพิษจากสารกัมมันตรังสีของระเบิดนิวเคลียร์ไปทางอื่นไม่มาที่ตั้งของทั้ง 5 ประเทศตามกล่าวมา 8 หลวงปู่ชอบฐานสโมได้กล่าวไว้ว่าประเทศไทย ลาว เขมร เวียดนาม พม่า จะร่ำรวยเนื่องจากการเป็นครัวโลกจากการขายอาหารในระหว่างและหลังการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 9 หลวงปู่ชอบฐานสโมได้กล่าวไว้ว่าในระหว่างและหลังการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 อาหารจะมีค่ามากกว่าทองคำหรือหมายความว่าอาหารและปัจจัยอื่นๆในการดำรงชีวิตจะเป็นที่ต้องการมากกว่าเงินทองเพราะกินไม่ได้ 10 หลวงปู่ชอบฐานสโมได้กล่าวไว้ว่าภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 3 สิ้นสุดลงประเทศจีนจะกลายมาเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลก ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจเบอร์ 4 ของโลก ที่เกิดมาจากความร่ำรวยจากการขายอาหารในช่วงก่อนและหลังสงคราม 11 หลวงปู่ชอบฐานสโมได้กล่าวไว้ว่า ประเทศยุโรปตะวันตกและประเทศโลกอาหรับจะได้รับความเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่ 3 มากจนจะกลายเป็นประเทศที่ยากจนมากกว่าประเทศแถบทวีปแอฟริกา ส่วนประเทศแถบซีกตะวันออกน่าจะหมายถึงจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือแถบอาเซียนจะมีความร่ำรวย 12 หลวงปู่ชอบฐานสโมได้กล่าวไว้ว่าโลกจะร้าง น่าจะหมายความว่าภายหลังสงครามจะมีผู้คนเหลืออยู่น้อยอันเป็นผลมาจากการล้มตายลงในช่วงก่อนและหลังสงครามโลกครั้งที่ 3 ท่านเห็นด้วยกับบทความนี้หรือไม่อย่างไร ตอนหน้า พุทธทำนาย นอสตราดามุส หลวงปู่ชอบ ฐานสโมการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3